ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าขายของในตลาดนัด แล้วก็มีรายได้ประมาณปีละ 1.8 ล้านบาท เรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเพื่อนๆนะครับ วันนี้รัฐบาลไทยได้เสนอแนวทางใหม่ในการจัดเก็บภาษีนะครับ เรียกว่า VAT ประเภทที่ 2 เป้าหมายก็คือการเก็บเงินจากธุรกิจที่เล็กๆ ที่เคยไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมาก่อน แต่คำถามก็คือภาษีใหม่นี้ยุติธรรมแค่ไหนล่ะครับ และมันจะกระทบกับคุณมากแค่ไหน ในระบบเดิมใครบ้างล่ะครับที่ต้องเสีย VAT ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี คุณต้องจด VAT แล้วก็ต้องเสียภาษีในอัตรา 7% จากราคาขายนะครับ หรือว่าถ้ารายได้ต่ำกว่านั้น คุณก็ไม่ต้องเสีย VAT ใดๆครับ แต่คุณยังเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามระบบแบบเหมาจ่าย อย่างเช่นหักค่าใช้จ่าย 60% แล้วก็จ่ายภาษีตามขั้นบันไดครับ มาดูระบบใหม่กันบ้างนะครับ ว่า VAT ประเภทที่ 2 นั้นมันคืออะไร รัฐบาลได้เสนอว่าต่อให้คุณมีรายได้แค่ 1.5 ล้านบาท คุณก็จะต้องเสีย VAT ประเภทที่ 2 นะครับ นั่นคือเสียภาษี 1% จากยอดขายทั้งหมดครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณขายของได้ 1.5 ล้านบาทต่อปี ก็ต้องเสียภาษี 15,000 บาทต่อปีครับ ไม่สนว่าคุณกำไรเท่าไหร่ หรือว่าขาดทุนยังไงนะครับ ไม่มีเครดิตภาษีซื้อ ไม่มีการหักต้นทุนใดๆ แล้วก็เก็บจากยอดขายล้วนๆครับ ภาษีแบบนี้ยุติธรรมหรือเปล่า ฟังดูเหมือนว่าเขาจะเรียกทุกคนเข้าระบบนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันคือการผลักภาระจากรัฐสู่ธุรกิจเล็กๆ โดยตรงนะครับ SME ที่มีรายได้ไม่ถึง 1.8 ล้านต่อปี คือกลุ่มเปราะบางที่สุดครับ พวกเขาไม่ใช่เจ้าของห้าง ไม่ใช่เจ้าของบริษัทที่ใหญ่ๆ แต่กำลังจะกลายเป็นเป้าหมายในการเก็บภาษีแบบใหม่ครับ ถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการเสียภาษีมากขึ้นจะเป็นยังไง แน่นอนว่าก็จะต้องมีการขึ้นราคาสินค้านะครับ เมื่อของแพงขึ้นใครเจ็บสุดครับ ก็ผู้บริโภครายได้น้อยนี่แหละครับที่ซื้อของจากร้านเล็กๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่ระบบค้าปลีกยังต้องพึ่งพา SME นะครับ VAT 1% อาจจะดูน้อยนะครับ แต่เมื่อนับรวมต้นทุนในการทำบัญชี ค่าโปรแกรม ค่าเสียเวลา ภาระที่แท้จริงอาจเกิน 5% ของกำไรสำหรับหลายธุรกิจนะครับ รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้บอกว่าต่างประเทศก็มีแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือประเทศในยุโรปมักจะใช้ระบบแบบง่ายครับ และที่สำคัญก็คือสมัครใจไม่ใช่การบังคับครับ งานนี้รัฐจะได้อะไรบ้าง แน่นอนครับว่ารัฐจะได้รายได้เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนปฏิบัติตาม แล้วก็จะมีการขยายฐานภาษี แล้วก็แก้ภาพลักษณ์ที่บอกว่าเก็บเท่าเทียม แต่ SME ล่ะครับจะเสียอะไร แน่นอนว่ากำไรก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีความยุ่งยากทางบัญชี มีเงินหมุนเวียนที่ลดลง แล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันที่หายไปนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่อยู่นอกระบบ เราลองมาดูกันว่าจะมีทางเลือกอื่นหรือเปล่านะครับ ทางแรกก็คือต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บภาษีเดิมครับ แล้วก็ต้องมีการใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบรายได้แบบดิจิทัล ต้องมีการยกเลิกการยกเว้น VAT สินค้านำเข้าออนไลน์ที่ต่ำกว่า 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ต้องมีการปฏิรูป VAT แบบหลายอัตรานะครับ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเพดานการยกเว้น VAT เป็น 5 ล้านบาทตามที่ภาค SME เสนอนะครับ ภาษีที่ดีต้องสร้างรายได้ให้รัฐนะครับ แต่ต้องไม่ทำลายกำลังของคนทำมาหากิน VAT ประเภทที่ 2 อาจจะเพิ่มเงินให้กับรัฐนะครับ แต่คำถามก็คือมันกำลังลดโอกาสให้กับใครอยู่หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน